เอเมนพระเจ้าสำหรับเช้าวันที่เก้านะคะ อะไรที่คุณทำแล้วพระเจ้าทรงยิ้ม ขอให้พระเจ้าทรงยิ้มต่อท่าน การดารวิถีบทที่หกข้อที่ยี่สิบห้า ขอทรงยิ้มต่อข้าพระองค์ผู้รับใช้ของพระองค์ ขอทรงสอนทางที่ถูกต้องเพื่อข้าพระองค์ดำรงชีวิต สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า รอยยิ้มของพระเจ้าคือเป้าหมายชีวิตของคุณ เนื่องจากการทำให้พระเจ้าพอพระทัยเป็นวัตถุประสงค์อันดับแรกของชีวิตของคุณ ดังนั้นภารกิจสำคัญที่สุดของคุณคือ การค้นหาว่าจะทำเช่นนั้นได้อย่างไร พระคัมภีร์กล่าวว่า จงค้นหาว่าอะไรเป็นสิ่งที่พระคริสต์พอพระทัย แล้วทำสิ่งนั้น เอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่สิบ พระคัมภีร์ให้ตัวอย่างชัดเจนถึงชีวิตของคนที่ทำให้พระเจ้าพอพระทัย ชื่อของชายคนนั้นคือโนอาห์ ในสมัยของโนอาห์ ทั้งโลกได้เสื่อมทรามทางศีลธรรม ทุกคนดำเนินชีวิตตามความพอใจของตนเอง ไม่ใช่ของพระเจ้า พระเจ้าไม่พบใครในโลกที่จะสนใจทำให้พระองค์พอพระทัย พระองค์จึงทรงเสียใจอย่างมาก และเศร้าพระทัยที่ได้สร้างมนุษย์ขึ้นมา พระเจ้าทรงสะอิดสะเอียนมนุษย์มาก จนถึงกับดำริว่าจะทำลายเสียให้หมด แต่มีชายคนหนึ่งซึ่งทำให้พระเจ้าทรงยิ้ม พระคัมภีร์กล่าวว่า โนอาห์เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรพระเจ้า ปฐมกาลบทที่หกข้อที่แปด พระเจ้าตรัสว่าชายคนนี้ทำให้เราพอใจ เขาทำให้เรายิ้ม เราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยครอบครัวของเขา เพราะโนอาห์ทำให้พระเจ้าชอบพระทัย คุณและผมจึงมีชีวิตอยู่ในเวลานี้ จากชีวิตของท่าน เราได้เรียนรู้การแสดงออกห้าประการที่เป็นการนมัสการ ซึ่งทำให้พระเจ้ายิ้ม ความสัมพันธ์คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากคุณมากที่สุด พระเจ้าทรงยิ้มเมื่อเรารักพระองค์มากที่สุด โนอาห์รักพระเจ้ามากกว่าสิ่งอื่นใดในโลกนี้ แม้กระทั่งในเวลาไม่มีใครรักพระองค์ พระคัมภีร์บอกเราว่า ตลอดชีวิตของท่าน โนอาห์ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า และมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระองค์อย่างสม่ำเสมอ ปฐมกาลบทที่หกข้อที่เก้า ความสัมพันธ์คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากคุณมากที่สุด นี่คือความจริงที่น่าประหลาดใจที่สุดในจักรวาล คือพระผู้สร้างของเราต้องการมีสามัคคีธรรมกับเรา พระเจ้าทรงสร้างคุณมาเพราะความรัก และพระองค์ทรงรอคอยให้คุณรักพระองค์ตอบ พระองค์ตรัสว่าเราต้องการความรักที่มั่นคง ไม่ใช่ต้องการเครื่องสัตวบูชา เราปรารถนาจะให้ประชากรของเรารู้จักเรา มากกว่าให้เขาเผาถวายเครื่องบูชาต่อเรา โฮเชยาบทที่หกข้อที่หก จากพระคัมภีร์ข้อนี้ คุณสัมผัสได้ถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทรงมีต่อคุณ พระเจ้ารักคุณอย่างลึกซึ้งและปรารถนาความรักของคุณเป็นการตอบแทน พระองค์รอคอยให้คุณรู้จักพระองค์และอยู่กับพระองค์ นี่คือเหตุผลที่ว่าการเรียนรู้ที่จะรักพระเจ้าและรับความรักจากพระองค์ควรจะเป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตคุณ ไม่มีสิ่งอื่นใดที่จะสำคัญใกล้เคียงสิ่งนี้ได้ และพระเยซูเรียกความรักนี้ว่าบัญญัติข้อใหญ่ที่สุด พระองค์ตรัสว่าจงรักพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดใจสุดจิตของเจ้า และด้วยสิ้นสุดความคิดของเจ้า นั่นแหละเป็นพระบัญญัติข้อใหญ่และข้อต้น มัทธิวบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด พระเจ้าทรงยิ้มเมื่อเราวางใจพระองค์อย่างสุดใจ เหตุผลข้อที่สองที่โนอาห์ทำให้พระเจ้าพอพระทัยคือ ท่านได้ไว้วางใจในพระเจ้า แม้แต่ในเวลาที่มันดูไม่สมเหตุสมผล พระคัมภีร์กล่าวว่า เพราะความเชื่อ โนอาห์ได้ต่อเรือท่ามกลางแผ่นดินแห้งแล้ง และพระเจ้าทรงเตือนท่านให้รู้เหตุการณ์ที่ท่านยังมองไม่เห็น และท่านทำตามที่พระเจ้าทรงบอกท่าน ผลก็คือโนอาห์มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเจ้า ฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ เจ็ด ลองนึกภาพเหตุการณ์นี้ วันหนึ่ง พระเจ้าเสด็จมาหาโนอาห์และตรัสว่า เราผิดหวังต่อมวลมนุษย์ทั่วทั้งโลกนี้ ไม่มีใครที่คิดถึงเรานอกจากเจ้า แต่โนอาห์เมื่อเรามองดูเจ้า เราเริ่มยิ้ม เราพอใจในชีวิตเจ้า ดังนั้นเราจะให้น้ำท่วมโลกและเริ่มต้นด้วยครอบครัวของเจ้า เราจะให้เจ้าสร้างเรือใหญ่ ซึ่งจะช่วยเจ้าและสัตว์ต่างๆให้รอดตาย มีปัญหาสามประการที่อาจทำให้โนอาห์สงสัย ประการแรก โนอาห์ไม่เคยเห็นฝนมาก่อน เพราะว่าก่อนหน้าน้ำท่วมครั้งนั้น พระเจ้าทรงให้น้ำผุดขึ้นจากใต้ดิน เพื่อหล่อเลี้ยงผิวโลก ปฐมกาลบทที่สองข้อที่ห้าถึงหก ประการที่สอง โนอาห์อยู่ห่างจากมหาสมุทรที่ใกล้ที่สุดเป็นร้อยๆกิโลเมตร แม้ว่าท่านจะสามารถเรียนรู้วิธีต่อเรือ แต่ท่านจะนำมันไปลงน้ำได้อย่างไร ประการที่สาม มีปัญหาในการรวบรวมบรรดาสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็ยังต้องดูแลพวกมัน แต่โนอาห์ไม่ได้บ่นหรือแก้ตัว ท่านวางใจพระเจ้าอย่างสุดใจ และนั่นทำให้พระเจ้าทรงยิ้ม การวางใจพระเจ้าอย่างสุดใจหมายถึง การเชื่อว่าพระองค์ทรงทราบว่าอะไรดีที่สุดสำหรับชีวิตคุณ คุณคาดหวังว่าพระองค์จะทรงรักษาพระสัญญาของพระองค์ จะทรงช่วยคุณแก้ปัญหา และจะทรงทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เมื่อถึงคราวจำเป็น พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าทรงปรีดีในคนที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ และวางใจในความรักมั่นคงของพระองค์ สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ข้อ สิบเอ็ด โนอาห์ใช้เวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีต่อเรือใหญ่ ผมคิดว่าท่านคงเผชิญช่วงเวลาท้อใจหลายครั้ง ปีแล้วปีเล่าที่ไม่มีสัญญาณใดๆบ่งบอกว่าฝนจะตก ท่านคงถูกวิจารณ์อย่างไร้ความปราณีว่าเป็นคนบ้าที่คิดว่าพระเจ้าตรัสกับเขา ผมนึกภาพลูกๆของโนอาห์ที่มักจะต้องอับอาย เพราะเรือใหญ่ที่กำลังต่ออยู่ในสนามหน้าบ้านของพวกเขา แต่ถึงกระนั้นโนอาห์ก็ยังวางใจในพระเจ้าต่อไป มีด้านใดในชีวิตคุณที่คุณต้องวางใจในพระเจ้าอย่างสุดใจ การวางใจเป็นการนมัสการวิธีหนึ่ง เช่นเดียวกับที่พ่อแม่พอใจเมื่อลูกๆวางใจในความรัก และมีสติปัญญาของท่าน ความเชื่อของคุณก็ทำให้พระเจ้าทรงมีความสุข พระคัมภีร์กล่าวว่า แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้ว จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าก็ไม่ได้เลย ฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ หก พระเจ้าทรงยิ้มเมื่อเราเชื่อฟังอย่างสุดใจ การช่วยประชากรสัตว์ให้รอดตายจากน้ำท่วมโลกนั้นจำเป็นต้องใส่ใจในการบริหารจัดการที่ซับซ้อน และต้องคำนึงถึงรายละเอียดต่างๆอย่างมาก ทุกสิ่งต้องทำอย่างที่พระเจ้าทรงระบุไว้ พระเจ้ามิได้ตรัสว่า โนอาห์จงสร้างเรือสักลำตามที่เจ้าชอบ พระองค์ทรงประทานคำสั่งที่ละเอียดมาก ทั้งขนาด รูปร่าง และวัสดุของเรือ รวมทั้งจำนวนที่แตกต่างกันของสัตว์ชนิดต่างๆ ซึ่งต้องนำขึ้นเรือ พระคัมภีร์บอกให้เรารู้ว่า โนอาห์ต้องตอบสนองอย่างไร พระเจ้าทรงบัญชาให้โนอาห์ทำอย่างไร โนอาห์ก็ทำอย่างนั้นทุกประการ ปฐมกาลบทที่ หก ข้อที่ ยี่สิบสอง และฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ เจ็ด สังเกตว่าโนอาห์เชื่อฟังทุกประการ ไม่ได้ละเว้นคำสั่งใดๆเลย และท่านเชื่อฟังอย่างเจาะจง ตามแบบและเวลาที่พระเจ้าต้องการให้ทำ นั่นคือการเชื่อฟังอย่างสุดใจ ไม่น่าแปลกใจที่พระเจ้าทรงยิ้มให้กับโนอาห์ ถ้าพระเจ้าตรัสบอกให้คุณสร้างเรือยักษ์ คุณไม่คิดว่าคุณจะมีคำถาม ข้อโต้แย้ง หรือข้อต่อรองบ้างหรือ แต่โนอาห์ไม่มีอาการเช่นนั้น ท่านเชื่อฟังพระเจ้าอย่างสุดใจ นั่นหมายความว่าท่านทำสิ่งที่พระเจ้าบัญชาโดยไม่ต่อรองหรือลังเล คุณจะไม่ผัดผ่อนและกล่าวว่า ข้าพระองค์จะอธิษฐานเรื่องนี้ดู คุณจะทำโดยไม่รอเวลา พ่อแม่ทุกคนรู้ว่าการเชื่อฟังที่ล่าช้าที่จริงแล้วก็คือการไม่เชื่อฟัง พระเจ้าไม่จำเป็นต้องทรงให้คำอธิบายหรือเหตุผลสำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ทรงบัญชาให้คุณทำ ความเข้าใจนั้นรอได้ แต่การเชื่อฟังรอไม่ได้ การเชื่อฟังโดยทันทีจะสอนให้คุณรู้จักพระเจ้าได้มากกว่าการอภิปรายพระคัมภีร์ตลอดชีวิต ที่จริงคุณจะไม่มีวันเข้าใจพระบัญชาบางประการจนกว่าคุณจะเชื่อพระบัญชานั้นๆเสียก่อน การเชื่อฟังจะไขกุญแจสู่ความเข้าใจ บ่อยครั้งเรามักจะเสนอพระเจ้าว่าเราจะเชื่อฟังบางส่วน เราจะเลือกพระบัญชาที่เราจะเชื่อฟัง เราทำรายการคำสั่งที่เราชอบ และเชื่อฟังคำสั่งเหล่านี้ ขณะเดียวกันก็ไม่สนใจข้อที่เราไม่เห็นว่าไม่สมเหตุสมผล ยาก เรียกร้องการอุทิศตัว และไม่เป็นที่นิยม ผมจะไปคริสตจักร แต่ผมจะไม่ถวายสิบลด ผมจะอ่านพระคัมภีร์ แต่จะไม่ยกโทษคนที่ทำให้ผมเจ็บ การเชื่อฟังเพียงบางส่วน คือการไม่เชื่อฟัง การเชื่อฟังอย่างสุดใจนั้นทำด้วยความยินดีและกระตือรือร้น พระคัมภีร์กล่าวว่า จงเชื่อฟังพระองค์ด้วยความยินดี สดุดีบทที่หนึ่งร้อยข้อที่สอง นี่คือท่าทีของดาวิด ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงบอกสิ่งที่ข้าพระองค์ต้องทำ และข้าพระองค์จะทำ ข้าพระองค์จะเชื่อฟังอย่างสุดใจ ตราบเท่าที่ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่สามสิบสาม ยากอบพูดกับคริสเตียนว่า เราทำให้พระเจ้าพอพระทัยด้วยสิ่งที่เราทำ ไม่ใช่ด้วยสิ่งที่เราเชื่อเพียงอย่างเดียว ยากอบบทที่สองข้อยี่สิบสี่ พระวจนะของพระเจ้าบอกชัดเจนว่า คุณไม่ได้ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่อแลกเอาความรอด เพราะความรอดเกิดขึ้นโดยพระคุณเท่านั้น ไม่ใช่โดยความพยายามของคุณ แต่ในฐานะลูกของพระเจ้า คุณสามารถทำให้พระบิดาในสวรรค์พอพระทัยได้ โดยการเชื่อฟัง การกระทำทุกอย่างที่เป็นการเชื่อฟัง ล้วนเป็นการนมัสการเช่นกัน แล้วทำไมการเชื่อฟังจึงทำให้พระเจ้าพอพระทัยมาก ก็เพราะมันเป็นการแสดงว่าคุณรักพระองค์จริงๆ พระเยซูตรัสว่า ถ้าท่านทั้งหลายรักเรา ท่านก็จะประพฤติตามบัญญัติของเรา ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อสิบห้า พระเจ้าทรงยิ้มเมื่อคุณสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์เรื่อยไป มีไม่กี่อย่างที่ทำให้เรารู้สึกดียิ่งกว่าการได้รับคำชม และการชื่นชมอย่างจริงใจจากผู้อื่น พระเจ้าก็ทรงชอบสิ่งนี้ด้วย พระองค์ทรงยิ้มเมื่อเราแสดงการเทิดทูนและความกตัญญูต่อพระองค์ ชีวิตของโนอาห์ทำให้พระเจ้าชอบพระทัย เพราะว่าท่านดำเนินชีวิตด้วยจิตใจที่สรรเสริญและขอบพระคุณ สิ่งแรกที่โนอาห์กระทำหลังจากรอดตายจากน้ำท่วม คือการแสดงความขอบพระคุณต่อพระเจ้าของท่านโดยการถวายเครื่องบูชา พระคัมภีร์กล่าวว่า โนอาห์สร้างแท่นบูชาพระเจ้า และเผาบูชาถวายแท่นนั้น ปฐมกาลบทที่แปดข้อที่ยี่สิบ เพราะการถวายบูชาของพระเยซู เราจึงไม่ต้องถวายสัตวบูชาอย่างที่โนอาห์ทำ แต่เราต้องถวายคำสรรเสริญเป็นเครื่องบูชา แด่พระเจ้า ฮีบรูบทที่สิบสามข้อสิบห้า และเครื่องบูชาแห่งการขอบพระคุณ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบหกข้อสิบเจ็ด เราสรรเสริญพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นอย่างที่พระองค์เป็น เราขอบคุณพระเจ้าเพราะสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำ ดาวิดกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระนามพระเจ้าด้วยบทเพลง และข้าพเจ้าจะยกย่องพระองค์โดยโมทนาพระคุณ การนั้นจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า สดุดีบทที่หกสิบเก้าข้อสามสิบถึงสามสิบเอ็ด สิ่งที่น่าประหลาดใจจะเกิดขึ้นเมื่อเราถวายคำสรรเสริญและคำขอบพระคุณแด่พระเจ้า เมื่อเราทำให้พระเจ้าเบิกบานพระทัย หัวใจของเราเองก็จะเต็มไปด้วยความยินดีด้วย คุณแม่ชอบทำอาหารให้ผมกิน แม้หลังจากผมแต่งงานกับเคแล้ว เวลาเราไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ของผม คุณแม่ก็จะเตรียมงานเลี้ยงแสนวิเศษที่ท่านปรุงเอง ความสุขที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตของท่านคือ การดูพวกเขาที่เป็นลูกๆกิน และชอบสิ่งที่ท่านเตรียมให้ ยิ่งเราชอบกินมันเท่าไหร่ ท่านก็ยิ่งมีความสุขมากเท่านั้น แต่เราเองก็ชอบทำให้พ่อแม่พอใจด้วย การแสดงออกว่าเราชอบรับประทานอาหารของท่าน มันดีต่อทั้งสองฝ่าย ขณะที่ผมกินอาหารมื้ออร่อย ผมก็พูดชมเชย และสรรเสริญคุณแม่ของผม ผมตั้งใจว่าไม่เพียงแต่ผมจะอร็ดอร่อยกับอาหารเท่านั้น แต่ผมจะทำให้คุณแม่พอใจด้วย และทุกคนก็มีความสุข การนมัสการก็ให้ผลดีสองด้านเช่นกัน เราชอบสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำเพื่อเรา และเมื่อเราแสดงออกว่าเราชอบสิ่งนั้น มันก็จะทำให้พระองค์ยินดี และมันจะยิ่งเพิ่มความยินดีของเราด้วย พระธรรมสดุดีกล่าวว่า คนชอบธรรมชื่นบานและยินดีต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า พวกเขามีความสุขและโห่ร้องด้วยความชื่นบาน สดุดีบทที่ หกสิบแปด ข้อที่สาม พระเจ้าทรงยิ้มเมื่อเราใช้ความสามารถของเรา หลังจากน้ำท่วม พระเจ้าประทานคำสั่งง่ายๆเหล่านี้ แก่โนอาห์ จงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดิน ทุกสิ่งที่มีชีวิตเคลื่อนไหวไปมาจะเป็นอาหารของเจ้า เราจะยกของทุกอย่างให้แก่เจ้า ดั่งที่เรายกต้นผักเขียวสดให้แก่เจ้าแล้ว ปฐมกาลบทที่เก้าข้อที่หนึ่งถึงสาม พระเจ้าตรัสว่าถึงเวลาที่เจ้าจะดำเนินชีวิตต่อไป ทำสิ่งที่เรามอบหมายให้มนุษย์ทำ เสพสุขกับคู่ครองของเจ้า และให้กำเนิดบุตรธิดา เลี้ยงดูครอบครัวปลูกพืชและกินอาหาร ทำในสิ่งที่มนุษย์ทำ นี่แหละเราสร้างเจ้าเพื่อให้เป็นเช่นนี้ คุณอาจจะรู้ว่าเวลาเดียวที่พระเจ้าพอพระทัยคุณ คือเมื่อคุณทำกิจกรรมฝ่ายวิญญาณ เช่น อ่านพระคัมภีร์ ไปคริสตจักร อธิษฐาน หรือเป็นพยาน และคุณอาจจะคิดว่าพระเจ้าไม่สนพระทัยส่วนอื่นๆในชีวิตคุณ แต่ที่จริง พระเจ้าทรงมีความสุขกับการเฝ้าดูรายละเอียดทุกอย่างในชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะทำงาน เล่นพักผ่อน หรือกิน พระองค์ไม่พลาดการเคลื่อนไหวของคุณเลยแม้แต่อย่างเดียว พระคัมภีร์บอกเราว่า พระเจ้าทรงนำย่างก้าวของคนชอบธรรม พระองค์ทรงเปรมปรีในรายละเอียดทุกอย่างของชีวิตเขา สดุดีบทที่ สามสิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบสาม กิจกรรมทุกอย่างของมนุษย์ยกเว้นความบาปสามารถทำเพื่อให้พระเจ้าพอพระทัยได้ ถ้าคุณทำด้วยท่าทีแห่งการสรรเสริญ ซ่อมเครื่องยนต์ ขายสินค้า เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เพาะปลูกพืช และเลี้ยงดูครอบครัวเพื่อพระสิริของพระเจ้า พระเจ้าทรงมีความสุขกับการเฝ้าดูรายละเอียดทุกอย่างในชีวิตคุณ เช่นเดียวกับพ่อแม่ที่ภาคภูมิใจ พระเจ้าทรงพอพระทัยเป็นพิเศษเมื่อเห็นคุณใช้ของประทาน รวมทั้งความสามารถ ซึ่งพระองค์ทรงประทานแก่คุณ พระเจ้าทรงเจตนาให้เรามีพรสวรรค์ที่แตกต่างกัน เพื่อความสุขของพระองค์ พระองค์สร้างบางคนให้เก่งกีฬาและบางคนเก่งการวิเคราะห์ คุณเองอาจมีความสามารถทางเครื่องยนต์ หรือคณิตศาสตร์ หรือดนตรี หรือทักษะอื่นๆอีกนับพัน ความสามารถเหล่านี้ทั้งหมดสามารถนำรอยยิ้มมายังพระพักตร์พระเจ้าได้ พระคัมภีร์กล่าวว่า พระองค์ทรงหล่อหลอมพวกเราทีละคน แล้วพระองค์ทรงเฝ้าดูทุกสิ่งที่เราทำ สดุดีบทที่ สามสิบสาม ข้อ สิบห้า คุณไม่อาจถวายเกียรติแด่พระเจ้าหรือทำให้พระองค์ชอบพระทัยโดยการซ่อนความสามารถของคุณ หรือพยายามเป็นคนอื่น คุณทำให้พระองค์มีความสุขก็ต่อเมื่อคุณเป็นตัวคุณเอง เมื่อใดก็ตามที่คุณปฏิเสธส่วนหนึ่งส่วนใดของตัวคุณ คุณก็กำลังปฏิเสธพระบัญชาและสิทธิของพระเจ้าในการทรงสร้างคุณ พระเจ้าตรัสว่าเจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งผู้สร้างของเจ้า เจ้าเป็นเพียงหม้อดินที่ช่างปั้นหม้อทำขึ้น ดินเหนียวไม่สามารถถามว่าทำไมท่านสร้างข้าแบบนี้ อิสยาห์บทที่ สี่สิบห้า ข้อที่ เก้า ในภาพยนตร์เรื่องหนึ่งของอีริก ลิกเดล นักวิ่งโอลิมปิกกล่าวว่า ผมเชื่อว่าพระเจ้าทรงสร้างผมเพื่อวัตถุประสงค์อย่างหนึ่ง แต่พระองค์ก็ทรงสร้างผมให้เร็วด้วย และเมื่อผมวิ่งผมรู้สึกว่าพระเจ้าชอบพระทัย ต่อมาเขาพูดว่าการเลิกวิ่งจะทำให้พระองค์ไม่พอพระทัย ไม่มีความสามารถใดที่ไม่ใช่ความสามารถฝ่ายวิญญาณ จะมีก็เพียงมนุษย์เท่านั้นที่ใช้สิ่งนี้ในการทางที่ผิด จงเริ่มใช้ความสามารถของคุณเพื่อทำให้พระเจ้าพอพระทัย พระเจ้าทรงสุขใจเมื่อเห็นคุณชื่นชมสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง พระองค์ประทานตาเพื่อให้คุณชื่นชมความงาม หูเพื่อเพลิดเพลินกับเสียง จมูกและต่อมรับรสเพื่อรื่นรมกับกลิ่นและรสชาติ และประสาทใต้ผิวหนังเพื่อให้คุณมีความสุขกับการสัมผัส อาการชื่นชมทุกอย่างกลายเป็นการนมัสการ เมื่อคุณขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งนั้น แท้จริงพระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าผู้ประทานทุกสิ่งแก่เราอย่างบริบูรณ์ เพื่อให้เราได้ชื่นชม หนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อสิบเจ็ด พระเจ้าทรงสุขใจที่ได้เฝ้าดูแม้กระทั่งเวลาคุณนอนหลับ เมื่อลูกของผมยังเล็ก ผมจำได้ว่าผมชื่นใจอยู่ลึกๆ เวลาเฝ้าดูพวกเขานอนหลับ บางครั้งวันหนึ่ง พวกเขาอาจก่อปัญหาและไม่เชื่อฟัง แต่เมื่อนอนหลับก็ดูเหมือนพวกเขารู้สึกพึงพอใจ ปลอดภัยและสงบ และผมก็ระลึกได้ว่าผมรักพวกเขามากเพียงไร ลูกของผมไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพื่อให้ผมพอใจพวกเขา ผมมีความสุขเพียงแค่เฝ้าดูพวกเขาหายใจ เพราะว่าผมรักพวกเขามาก เมื่อหน้าอกน้อยๆของพวกเขากระเพื่อมขึ้นและลง ผมก็จะยิ้มและบางครั้งก็น้ำตาคลอด้วยความยินดี เมื่อคุณนอนหลับ พระเจ้าก็ทรงมองดูคุณด้วยความรัก เพราะว่าคุณเป็นผลงานจากพระดำริของพระองค์ พระองค์ทรงรักคุณเหมือนกับว่าคุณเป็นมนุษย์คนเดียวในโลกนี้ พ่อแม่ไม่ได้เรียกร้องให้คุณเป็นคนดีสมบูรณ์แบบ หรือแม้กระทั่งว่าต้องเป็นผู้ใหญ่ แล้วถึงจะพอใจในตัวเขา พวกเขาพอใจลูกๆในทุกๆช่วงของการเจริญเติบโต ในทำนองเดียวกัน พระเจ้าก็ไม่ได้รอให้คุณโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณก่อน แล้วพระองค์ถึงจะพอพระทัยคุณ พระองค์ทรงรักและชื่นชมคุณในทุกๆช่วงของการเติบโตฝ่ายวิญญาณ หากคุณมีครูหรือพ่อแม่ที่ไม่ยอมพอใจคุณเอาเสียเลย โปรดอย่าได้คิดว่าพระเจ้าทรงรู้สึกเช่นนั้นกับคุณ พระองค์ทรงทราบว่าคุณไม่สามารถที่จะเป็นคนดีสมบูรณ์แบบ หรือปราศจากบาป พระคัมภีร์กล่าวว่า แน่นอนพระองค์ทรงทราบว่าเราถูกสร้างมาจากอะไร พระองค์ทรงระลึกว่าเราเป็นเพียงผงคลี สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามข้อสิบสี่ สิ่งที่พระเจ้าทอดพระเนตรคือ ท่าทีในใจของคุณ การทำให้พระองค์ทรงพอพระทัยคือ ความปรารถนาที่ลึกที่สุดของคุณหรือไม่ นี่คือเป้าหมายชีวิตของเปาโล เหตุฉะนั้นเราตั้งเป้าของเราว่า จะอยู่ในกายนี้ก็ดีหรือไม่อยู่ก็ดี เราก็จะทำตัวให้เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ สองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่เก้า เมื่อคุณดำเนินชีวิตโดยคำนึงถึงนิรันดร์กาล การจดจ่อของคุณก็จะเปลี่ยนไปจาก ผมจะหาความสุขจากชีวิตนี้ได้มากแค่ไหน เป็นพระเจ้าจะทรงพอพระทัยเพราะชีวิตผมมากแค่ไหน พระเจ้าทรงมองหาคนที่เหมือนโนอาห์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือ คนที่ตั้งใจจะมีชีวิตเพื่อให้พระเจ้าพอพระทัย พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าทรงมองลงมาจากฟ้าสวรรค์ดูลูกหลานของมนุษย์ว่าจะมีคนใดบ้างที่ฉลาดที่เสาะแสวงหาพระเจ้า สดุดีบทที่ สิบสี่ ข้อที่สอง คุณจะตั้งเป้าหมายชีวิตเพื่อทำให้พระเจ้าพอพระทัยหรือไม่ มีอะไรไหมที่พระเจ้าจะไม่ทรงทำเพื่อคนที่ใส่ใจเป้าหมายนี้อย่างเต็มที่ ประเด็นสำหรับการใคร่ครวญ พระเจ้าทรงยิ้มเมื่อเราไว้วางใจในพระองค์อย่างสุดใจ ข้อพระคัมภีร์สำหรับการท่องจำ พระเจ้าทรงเปรมปรีในคนที่นมัสการพระองค์ และวางใจในความรักมั่นคงของพระองค์ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ข้อสิบเอ็ด คำถามสำหรับการพิจารณา ในเมื่อพระเจ้าทรงทราบว่าอะไรดีที่สุดสำหรับฉัน ยังมีด้านใดในชีวิตของฉันที่จำเป็นต้องไว้วางใจในพระองค์มากที่สุด เอเมนพระเจ้าก็จบไปแล้วสำหรับวันที่เก้า อะไรที่คุณทำแล้วพระเจ้าทรงยิ้ม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับพระวจนะวันนี้และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ และขออภัยในเสียงของวันนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ